ก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Whiteandblack ครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำ Midnight Vessel of Life นะครับ ก็เราไปเริ่มทำกันเลยนะฮะ แต่ก่อนอื่นนะฮะ ผมมีคลิป Found Footage ที่ผมได้ Midnight ด้วยนะ กันแล้วนะฮะ คลิป Found Footage โอเค เราไปเริ่มทำกันเลยนะฮะ โดยสิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือ คุณจะต้องมี Midnight ธรรมดาก่อนนะฮะ แล้วคุณก็ เอ่อ ไปหาดวงวิญญาณหนึ่งที่มีชื่อว่า Accursed Soul นะฮะ เป็นดวงวิญญาณ rainbow นะฮะ ก็ผมมีคลิปวิดีโอ เอ่อ ที่ผมอัดไว้อยู่นะ ก็เดี๋ยวให้ดูนะฮะ ว่ารูปร่างหน้าตาเป็นไงนะฮะ
無駄です。
ก็ถ้าเกิดคุณเจอ เอ่อ เอ่อ ไฟ rainbow เสร็จนะ ให้คุณกดรับ quest นะฮะ พอกดเสร็จนะฮะ คุณจะได้ quest มานะ เป็น quest ให้เก็บดวงวิญญาณ เอ่อ ต่างๆนะ ก็เรามาเริ่มจากดวงวิญญาณอันแรกก่อนเลยนะ ดวงวิญญาณแรกนะฮะ Great นะฮะ หาได้จาก เอ่อ ร้านคาเฟ่ตรงนี้นะฮะ นี่เราเข้ามาในนี้นะฮะ มันจะมีให้สุ่ม skin นะ ให้เราสุ่ม skin ไปเรื่อยๆฮะ มันจะมีโอกาส drop นะฮะคือสุ่มไปตั้งแต่รอบแรกจนถึง สามสิบ นะ หนึ่งถึงสามสิบ อ่ะ มันจะสุ่มเอาว่ามันจะเกิดไหมฮะ ถ้ามันเกิดมันจะมีข้อความเด้งขึ้นมานะฮะ ว่า เอ่อ Grease Crawl นะ อะไรสักอย่างนี่แหละ มันจะขึ้นมา ก็ให้คุณสุ่มไปเรื่อยๆฮะ โอเคฮะ หลังจากที่คุณสุ่มไปสักพักนะ มันอาจจะมีข้อความขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ ก็คือหมายความว่ามันเกิดแล้วนะฮะ ก็ให้เราไปหานะฮะมันจะเกิดรอบแมปนะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปหากันเลยฮะ ผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะฮะ ถ้า ถ้าคุณเดินเข้าไปแล้วมันมีเสียงไฟอ่ะ ก็คือแสดงว่ามันอยู่แถวนั้นนะฮะ ให้คุณเดินตามเสียงไฟไปนะฮะ ก็นี่นะฮะ ผมเจอแล้วนะฮะ เนี่ย เอ่อ Soul of Great นะฮะ ก็นี่นะฮะ ดวงวิญญาณ เอาง่ายๆเลยคือ ดวงวิญญาณทุกดวงนะมันจะมีเสียงเป็นเสียงไฟนะ ก็ถ้าหาไม่เจอก็เดินรอบ map ฮะ ถ้ามันอยู่ใกล้เรามันจะมีเสียงเป็นแบบเออเสียงไฟอ่ะเออประมาณนั่นแหละ โอเค เราไปเอาดวงวิญญาณอันต่อไปเลยฮะ ดวงวิญญาณต่อมานะฮะ Kindness นะฮะ หาได้จากไหนนะ หาได้จากเอ่อซื้อของให้ครบหนึ่งร้อยครั้งนะ ก็ซื้ออะไรก็ได้นะ แต่เอ่อผมจะซื้อโลกากานะฮะร้อยร้อยอันนะ ซึ่ง quest นี้ผมทำไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นผมจะบอกแค่ว่าให้คุณซื้อโลกากา เก้าสิบเก้า ลูกนะ แล้วครั้งต่อไปก็ซื้อหนึ่งลูกนะ มันจะเป็นครบหนึ่งร้อยพอดีนะฮะ พอครบเสร็จนะฮะ มันก็จะเกิดนะฮะ ก็นั่นแหละฮะ วิธีเอ่อทำ kindness นะฮะ ต่อไปนะฮะ เป็น Hope นะฮะ ดวงวิญญาณ Hope เนี่ยหาได้จากไหนนะ หาได้จากเอ่อ Bag of Present นะฮะ เป็นของขวัญจากพาดารูนะ คือคุณจะต้องใช้ไอ้ Breaking Torch นะ point ในการแลกนะ เพื่อแลกเป็นห้าอัน แล้วคุณก็กดใช้ Bag of Present ให้ครบห้าอันนะ พอใช้เสร็จมันก็จะมีข้อความขึ้นมาอย่างนี้เลยนะฮะ ก็ได้เวลาหาเหมือนเดิมนะฮะ โอเคเจอแล้วนะฮะ นี่ฮะดวงวิญญาณ Hope นะฮะ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยฮะ เป็นดวงวิญญาณสีฟ้านะ ส่วน Kindness นะฮะจะเป็นสีเขียวนะ ก็ประมาณนี้ฮะ เราไปทำดวงวิญญาณอันต่อไปเลยนะ ก็ดวงวิญญาณต่อไปนะฮะ Despair นะฮะ Despair หาได้จากการที่เราโดนฆ่าครบ สิบสาม ครั้งนะ ย้ำฟังไม่ผิดฮะ สิบสาม ครั้งก็คือให้เพื่อนหรือใครก็ได้ฮะฆ่าเราจนครบ สิบสาม ครั้งนะ มันก็จะเกิดนะฮะ ก็ใช่ ตายครบ สิบสาม ครั้ง โอเคนะฮะ มันเกิดแล้วนะฮะนี่ อุ้ย นิ้ว drop เลย โอเค เราไปหาดวงวิญญาณ Despair นะฮะ ก็เจอแล้วนะฮะ นี่ ดวงวิญญาณสีแดง นะฮะ อุ้ย มีสองอันแฮะ ก็นี่นะฮะ Despair ดวงวิญญาณจะเป็นสีแดงอย่างนี้เลยนะฮะ ก็เก็บเลยนะฮะ ต่อไปไปทำดวงวิญญาณต่อไปนะฮะ ดวงวิญญาณต่อมานะฮะ ดวงวิญญาณ Love นะฮะ เป็นดวงวิญญาณที่เอาง่ายอยู่นะ ก็คือเราจะต้องมีเพื่อนอยู่ในเซิร์ฟนะฮะ เป็นเพื่อนคนไหนก็ได้นะ ขอแค่เอ่อคนคนนั้นนะเป็นเพื่อนกับเรานะฮะ อยู่ในเซิร์ฟนะฮะ พอไปสักพักหนึ่งนะฮะ มันจะมีข้อความเด้งขึ้นมานะ ก็คือมันเกิดนะฮะ ก็นี่นะฮะ ดวงวิญญาณ Love หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ก็ผมมีแล้วนะฮะ เพราะว่าทำไว้ล่วงหน้านะฮะ โอเค เราไปทำดวงวิญญาณต่อไปเลยนะฮะ ต่อมานะฮะ ดวงวิญญาณแห่งความเกลียดชังนะ หาได้จากไหน หาได้จากการฆ่าคน สิบสาม ครั้งนะ ก็นะ คือฆ่าใครก็ได้นะ ให้ครบ สิบสาม ครั้ง ก็ประมาณนี้แหละ แค่นี้จริงๆ ใช่ ฆ่าคนให้ครบ สิบสาม ครั้ง แต่ผมลืมบอกอย่างนึงฮะ คือเวลาฆ่าคนเนี่ย เราอย่าลืมติด in combat ด้วยนะฮะ ไม่งั้นแล้วก็มันจะไม่นับว่าเป็นหนึ่งรอบนะ โอเค แค่นี้แหละ วิธีทำดวงวิญญาณ Hatred นะฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็เอ่อฆ่าครบสิบสามครั้งแล้วนะ โอเค เราไปหาดวงวิญญาณกันเลย ก็ดวงวิญญาณ Hatred หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยฮะ เป็นสีส้มๆอย่างนี้เลย ก็หลังจากนี้นะ ถ้าเราเก็บดวงวิญญาณนี้นะฮะ เราก็จะได้ Midnight Vessel of Life นะ ทันทีเลย
俺は君が魂だけになるまで導くことに。
ก็จบไปแล้วนะฮะ กับการเอ่อวิธีทำ Midnight Vessel of Life นะ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ก็เท่านี้จริงๆแหละ ก็บ๊ายบาย